นี้พากินค่ะ มากินร้านอาหารญี่ปุ่นที่ซูชิฮีโร่แต่เราก็สั่งโอมากาเสะออกมาข้างนอกนะคะ ในสามคำแรกมาแล้วจ้ะ โอ้ เรามาชิมกันดูนะจ๊ะ นี่นี่ชิม ชิ้นแรกจ้ะ อืม ถ้าสั่งมาข้างนอกมันดีค่ะ เพราะเราจะเติม อูนิเข้าไปก็ได้ค่ะ หรือสลัดค่ะ ซาซิมิโอโทโร่ค่ะ สามคำต่อมาค่ะ นี่ค่ะ พอเขามาถึงก็ต้องให้เรารีบกินเลยนะ งั้นสาหร่ายมันจะนิ่ม
กำลังแชร์กันอยู่
มาแล้วโทโร่ อันนี้เป็นส่วนหน้าผากของปลานะคะ ชิ้นใหญ่มาก ปลาอะไรมีหน้าผากที่ใหญ่โตมโหฬาร ส่วนนี้เป็นส่วนคางนะจ๊ะ ดูคางใส่